สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับแนน เอ็น เอ็น ดี เค Channel อีกแล้วนะคะผมก็วันนี้แนนจะพาเพื่อนๆมานั่งรถไฟฟ้านะคะไป สนามบินดอนเมืองกันนะคะก็เดี๋ยว
Okay.
ตอนนี้แนนอยู่ที่สถานีหลักสองนะก็ไม่ว่าจะไปสนามบินดอนเมืองยังไงเราก็ต้องไปลงบางซื่อนะคะเพื่อที่จะไปขึ้นรถไฟฟ้าสายสีแดงนะคะเพื่อไปสนามบินดอนเมืองนะก็เดี๋ยวเราไปนั่งรถไฟฟ้ากันเลยปะ นะคะตอนนี้ก็ รถไฟฟ้ามาแล้วนะครับ โอเคนะตอนนี้เราเปลี่ยนชานชาลาที่สามกับสี่ตรงท่าพระนะคะเพื่อที่จะต่อรถไฟฟ้าอีกสายหนึ่งไปบางซื่อครับผม
Okay.
โอเคนะคะตอนนี้เราก็ถึงสถานีบางซื่อแล้วนะคะผมก็เดี๋ยว เราจะเดินไป ทางประตูที่สองนะคะเพื่อที่จะไปขึ้นรถไฟสายสีแดงค่ะนี่ก็เดี๋ยวมาซื้อตั๋วแล้วเราก็ไป ขึ้นรถไฟฟ้าสีแดงกันเลยครับผม
Okay.
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่รถไฟฟ้าแล้วนะคะก็อีกจากบางซื่อไปดอนเมืองก็ประมาณ เจ็ดสถานีนะครับ ไฟฟ้าก็ออกแล้วนะคะก็เป็นครั้งแรกของเราเหมือนกันที่ขึ้นรถไฟฟ้าสีแดงก็ถือว่า ขับค่อนข้างที่จะไวพอสมควร
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย Doors will open.
ตอนนี้เราก็ ถึงสถานีแล้ว ตอนนี้ก็ถึงสถานีแล้วนะคะตอนนี้ก็กำลังลงบันไดก็ถือว่าบันไดค่อนข้างที่จะสูงมากเลยฮะเพราะว่า น่าจะหลายชั้นอยู่อะ เราลงบันไดเลื่อนมาแล้ว บันไดเลื่อนก็ สูงมากเลย โอเคเดี๋ยวเราจะต้องลง ประตูอะไรเอ่ย น่าจะ เดี๋ยวไป ประตูสอง โอเคเราจะต้องเดินตาม ทางรันเวย์ไปเรื่อยๆนะคะเพื่อที่จะไป
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ท่านที่อยู่ในพื้นที่ชำระเงินแล้ว
ท่าอากาศ
หากอยู่ในระบบเกินเวลาเก้าสิบนาที
ยานดอนเมืองนะครับผม
จะต้องชำระค่าธรรม
เราจะเดินตามสกายวอล์กไปเรื่อยๆเลย ก็ค่อนข้างที่จะ ใช้เวลานิดนึงนะในตอนนี้ก็จะ เดิน หอบแดกนิดนึงนะคะทุกคนก็เดี๋ยว ไป เดินต่อไปฮะ นะคะก็ต้องเผื่อเวลาใน การเดินเท้าด้วยนะ ครับ ก็ พูดถึงมันก็เดินมาตรงนี้ มันก็มีแอร์ของ อ่า ท่าอากาศยานดอนเมืองให้ได้เดิน มันก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ เราก็เดินตามทางมาเรื่อยๆ เราก็จะเจอ ฟู้ดนะคะ ให้เราได้กินร้านยา มีเซเว่นนะคะ ก็ตอนนี้เราก็ ถ้ามาถึงตรงนี้เราก็ถือว่าเรานั้น ถึงสนามบินแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา ถือว่าเราเข้าใน ตัวสนามบินแล้วนะคะทุกคนก็เดี๋ยว เราจะไป ก็เป็นการเดินทางที่ เอ่อ อาจจะพาเพื่อนๆมาดูแบบทุลักทุเลนิดนึงนะ เพราะว่าก็เป็นครั้งแรกของเราเหมือนกันที่เราเดินทางกับรถไฟฟ้ามาเองเนาะ ก็หากใครชอบคลิป ก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าว่าเราจะไปไหนไปทำอะไรนะ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย